กล้องค่ะมองกล้องหนึ่งสองมองกล้องค่ะ สวยค่ะ
ใช่ล่ะแม่นี่ บอกมาแต่ว่า ท่องน้ำมากมากๆนะเทวดาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่ ท่องบ่อยๆ ท่องเรื่อยๆว่างๆท่อง ต่อไปขนาดบางทีอาจจะเรา ชีวิตเราเนี่ยมันเกิดมาแล้วอ่ะไม่รู้ว่ามันไปทำอะไรบ้าง ไม่รู้เราไม่รู้ แล้วเราชาติปางก่อนเราก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไรบ้าง เราอาจจะเป็นชีวิตของใครคนใดคนหนึ่งก็ไม่รู้มาเกิด ฉะนั้นก็สัพเพสัตตาให้ ถ้าออกมาแล้วก็ เอาแค่สวนาเนี่ย ให้สัพเพสัตตาเนี่ยให้ได้ อยากน้ำบ่อย
มาสิลูก หนึ่งสอง สองสามมองกล้องค่ะหนึ่งสองสามยิ้มหน่อยค่ะ สวยงามค่ะ สุดยอดค่ะ มีใครคะ มีใคร มีใครบ้างมีรายงานตัวหน่อยค่ะ โอ้โหครบทีมค่ะครบทีมค่ะ วันนี้มาครบทีมพี่น้องค่ะ ตระกูลอะไรเนี่ย วาจาจิตแมนบอ <laughs> วาจาจิตบอกค่ะ โอ้โห มีโอ้เยอะเยอะเยอะมาก <laughs> สวยงามค่ะ เยอะมากไล่ไม่ถูก เอาเบาเสียงดังๆเนี่ยค่ะพ่อใหญ่บ่ได้ยินน้ำ รับพรน้ำบ่ได้ยินน้ำค่ะ เสียงดังๆค่ะ
พรศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วบ่ต้องดังดอก
รวย
เอา
รวยรวย
พอแล้ว อ้าว
น้ำกันบ่ได้ต้องออกจากใจ
อ้าวอ้าว ขออวยพรปีใหม่ด้วยกันแล้วกันเนาะ
ใช่
ขอให้ทุกคน คนเลี้ยงไม่ไหว ผลสำเร็จในหน้าที่การงาน มีความเจริญรุ่งเรือง คนหญิงมี ห้ามเจ็บป่วยไข้
ห้ามเลยนะ
ห้ามห้ามห้าม ห้าม ตาย ห้าม จบแล้วครับ
ขอรางวัลใหญ่ๆบ่ได้บอกค่ะงวดนี้พระให้แล้วเด้อ ต้องให้ถูกเด้อค่ะ